พี่น้อง มาจอบเบิ่งลูกนอน ขออนุญาตเด้อลูกเอ้ย บักหล่ากาฟิว ก่อนสิดังก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตก็ต้องลำบากสู้ทนฟันฝ่า มีหลายรสชาติ มีหลายเรื่องราวนะครับพี่น้อง นอนสมอยอยู่ โอ้ย ตะลิโตนชาดเนาะ เพิ่นซื้อลังใหม่บ่ ลังคือใหญ่กว่าเก่าวะ อืม บ่ได้เปิดพัดลม หนาวแน่ อดสู้ นี่ล่ะชีวิตหมอลำ นอนนำดินกินนำหญ้า สู้ไปเด้อลูกเอ้ย อย่าฟ้าวท้อ อย่าฟ้าวถอย คันสิท้ออีหลีก็คิดซะว่าเรา เรามานี่ มาหาเงินหาคำ เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครอบครัวของเรา เพื่อชีวิตในภายภาคหน้าให้มันดีขึ้น ตะลิโตนชาดพี่น้อง สาวแจ๊คกี้ก็ใหญ่กว่านี้อยู่ตอนนั้น อืม ให้พี่น้องเบิ่งเอาบรรยากาศนอน นอนในเต็นท์ใหญ่ เต็นท์หมอลำนี่ล่ะ อืม เต็นท์หมอลำเพิ่นนั่งข้างพระเอกโมดกับพระเอกอาม กับนั่งกับ อ่า น้องคะเนิ้ง นั่งข้างน้องคะเนิ้ง ตะลิโตนพี่น้อง เอ้า สู้ไปล่ะชีวิตของคนเราเนาะ นอนไปละบักหล่า คันมื้อนั้นดังแล้ว หรือว่ามีชื่อเสียง มีคนรักคนหอม มีแฟนคลับแฟนเพลง มีพระเอกก็ คันเห็นคลิปนี้ของเจ้าของก็สิลิโตนชาติเจ้าของอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องกาฟิวแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย